ใช้คืน <laughs> ใช้คืนแม่ไปแล้วนะใช้คืน ช็อกโกแลตเครื่องมือช่างเดี๋ยวเรามาเป็นช่างซ่อมกันบ้างนะเพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆแต่ว่ามัน <laughs> อ่อนว่ะ <laughs> นี่ โอ้ย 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 อ่ะเดี๋ยวเรามาไขกันนะเพื่อนๆ กึกกักกึกกักอุกักอุกักอุ กินเถอะ สงสัยว่าจะต้องเอาเข้าช่องฟรีซนะเพื่อนๆนี่คือตู้เย็นนะเพื่อนๆเป็นตู้เย็นจิ๋วซึ่งข้างในมีอะไรที่น่าสนใจด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ นี่แกะเลย อันนี้ซื้อมาจากใน TikTok นะเพื่อนๆมีทั้งหมด20อันนะนี่เอาสีชมพูแล้วกันนะเป็นตู้เย็นจิ๋วนะเพื่อนๆข้างในจะมีอะไรข้างในจะมีอะไร จะมีของกินหรือเปล่านะ ท่าดา มีของกินจริงด้วยเป็นเยลลี่เดี๋ยวเปิดช่อง freeze เลยนะ ช่อง freeze ก็เป็นเยลลี่แต่เป็นเยลลี่อะไรนะเป็นน้ำแข็งเหรอ รสองุ่นข้างล่างก็มีเป็นเยลลี่เหมือนกัน หนึบหนับเป็นเยลลี่รสผลไม้นะเพื่อนๆมีตู้เย็นต้อง20ตู้นะเดี๋ยวจะแบ่งเอาไว้ให้แม่ไปขายที่ร้านด้วยนะแต่ว่า เก็บไว้เองด้วย แจแดแดมไข่ดาวจ้าห่อนี้15 บาทนะ เหมือนจะเป็นขนมจากประเทศจีนนะมีภาษาจีนเขียนอยู่พี่ดีเทคก็อ่านไม่ออกเทเลยนะ เหมือนไข่ต้มเลยเพื่อนๆดูสิว่าเหมือนไข่ต้มมากเลยนะ เหมือนไข่ต้มมาก เป็นวุ้นหนึบหนับหนึบหนับมันมีรสชาติเปรี้ยวๆด้วยนะทาดามเดี๋ยวพี่ดีเทจะมาทำน้ำแข็งใสไข่ต้มทาดามมีน้ำเขียวเหลืออยู่หน่อยหนึ่งทาดามอุ้ยน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสใส่ไข่ไข่ไข่ วะ หล่นไปเลยอ่ะ
ไข่ฉันหล่นไปเรียบร้อย
น้ำแข็งใสไข่ต้ม นี่จ้ะน้ำแข็งใสไข่ต้มกินเลยนะ เข้ากันอยู่นะ มาดู Ghost Pepper กันเขาเคลมว่าเป็นมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลก
จะรอดเหรอ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนเชียว แผ่นสีดำปิดเลย กลิ่นก็ดูไม่น่าเผ็ดเนาะ อร่อย มันรู้สึกว่ามันมีความเผ็ดตามหลังมาหลังจากที่เรากินไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากจนกินไม่ได้นะเพื่อนๆมันเผ็ดกำลังดีอะ หลังจากที่กินไปสักพักหนึ่งความเผ็ดมันเริ่มดันตามหลังมา แม่มีขนมมาให้ลองชิม
นมอะไรอ่ะ
ลองหยิบเลย
หยิบได้เลยใช่ไหม
ดำปิดเล
ไม่เป็นสีเนี่ยสีอะไรเนี่ย
ย ลองชิมดู เป็นขนมเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะแต่ว่ากินแล้วพี่ทีเทว่ามันแบบเผ็ดกำลังดีทำไมทำหน้าขมวดจัง
เปล่าเห็นคำว่าเผ็ด มันยังไม่เห็นเผ็ดเลย
เผ็ดไหม มันจะเผ็ดตามหลังก็ต้องลองกินมันทั้งแผ่น
เหรอ อืม เริ่มมีละ
ใช่ไหมมันตามหลังมา ใช้คืนนะ <laughs> มันฝรั่งเหมือนกัน ใช้คืน <laughs> ใช้คืนแน่ไปแล้วนะใช้คืน ช้อนช็อกโกแลตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นช้อนจริงหรือเปล่า นี่เป็นช้อนจริงๆด้วย พี่ทีเท่มีองุ่นเคียวโฮอยู่เดี๋ยวจะตักองุ่นเคียวโฮกินนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำช้อนหัก ทำช้อนหักนะตอนแรกจะตักองุ่นเคียวโฮมาแบบนี้แล้วช้อนมันด้ามมันหักนะ <laughs> เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวเราต่อช้อนได้นะนี่ <laughs> ช็อกโกแลตแน่นๆเอกเอกเอก
ไข่ดาวจ้า
แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่เยลลี่นะมันมาเป็นในรูปแบบลูกอมนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมีลูกไก่ตรงนี้ด้วยนะน่าจะเป็นขนมจากประเทศจีนนะเพื่อนๆ ไข่ดาวจ้า เป็นรสนมเดี๋ยวลองชิมสีเหลืองอย่างเดียว สีเหลืองเป็นรสอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆว่าสีเหลืองรสอะไรอ่ะ อันต่อมาน่าจะเป็นเล็บลูกอมนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะเล่นมายากลให้ดูก่อนดูให้ดี เฮ้ยสั้นลงปะ นี่สั้นลงไหมสั้นลงไหมมันสั้นลงไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยซึ่งอันนี้เขาก็จะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองเฮ้ย <laughs> ทะลึ่งหรือเปล่าสีชมพู จีบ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 ไปจีบมาแล้วก็กินเลย บอกครูหนูอยากเรียนรำไทยรำไปรำเสร็จก็ พอครูเผลอ รำครูหันมาลำครูไม่เห็น คุณครูนักเรียนแอบกินเล็บ นี่น้ำก็จะเป็นแบบรสชาติผลไม้นะอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อ่อนๆ โอ้ยน่ากลัว <laughs> เหมือนผีเลย
นะคะ มีใบเสร็จที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะอยู่ข้างนอกกับนี้
วันนี้จะได้กินส้มตำนะเพื่อนๆโอ้ยนี่ส้มตำเหรอวันนี้อู้ไก่ทอด
เกรียมไปหน่อย
อู้ไก่ไหม
ไก่เกรียมไปหน่อย พอจะโม้เพลินไปหน่อย
นี่เป็นส้มตำถาดนะ
แล้ว
ไปกินส้มตำกันเพื่อนๆ ไก่ทอด
เออ นี่ไงสวยด้วยอ่ะสวยไหมอ่ะ
โอ้อันนี้น่ากินจังเลย
กินงั้นก็กิน วันนี้ไม่ค่อยสวย
โอ้โหคุณนงนุช เบาหวานนะจ๊ะ เบาหวานจ้า
นี่นี่
น้องเราไปก่อนก็ได้
นี่ถังขยะ
อันนี้แตงโมไหนลองพูดแตงโม3ทีดิ
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ย
แตงโม
ทำไมอ่ะ
ห้ามใส่ดนตรีดิ
อ้าว
งูไว้ควายเฝ้าเมืองไว้ชก งูชก มาปราสาทมาแล้วนะ เอายัง มายังเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ วาย เราจะมาสร้างแมงเมืองกระพุนอ่ะเอาตรงนี้เอาตรงนี้ ไปเลย อ้าว เป็นทหารรอบนอก
อ๋อ
ใช่เราให้เป็นทหารรอบนอก
ผู้คุ้มกันเมือง
ใช่แต่เราสร้างเมืองเพิ่มก่อน เฮ้ยแม่สั่งอะไรมาน่ะลองเปิดให้ดูหน่อย
แอนแอน
อะไรอ่ะ เฮ้ย ดูดิ
เปิดตรงไหนอ่ะ เอ้ย
เป็นรสสตรอเบอรี่กับนี่ช้อนอยู่ในนี้ช้อน
สีแดง
รสไง
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอร่อย
ขอชิมมั้งไง ป้อนหน่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆชุ่มคอดี